โอ้ไม่ทันว่ะ ไม่ทันว่ะ ไม่ทันเราคิว แม่เห็นแห่ลงไปริบเลย ดูอยู่ตรงฝุ่นปุ๊บแล้ว ไม่ทันไม่น่าทัน <laughs> ปลานิลครับเมื่อกี้มีปลานิลอยู่ ไม่ทันว่ะ <laughs> มันเห็นแล้วดิ ปลานิลน่าจะเยอะนะ เอาไหม
ได้
เอาไหม จัดเลย จัดแล้ว
มาแล้วนี่ทำอะไร
<laughs> สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่แถว เดี๋ยวก่อนนะ
วัง
<laughs> แถวอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้อยู่เนี่ยวะ หัวกลับเหรอ หัวกลับนะครับ ที่ลงตะคัดน้ำเต็มหมดครับเปิดทุกคลองก็เลยวนมาเรื่อยครับมาเจอคลองนี้ครับน้ำมันแห้งนะครับน้ำมันแห้งแล้วก็มองไปมีปลานิลตีลุ่มตรงนี้เมื่อกี้ว่านไปไม่ทันเฉยเลยไปเลยครับ ไม่ทันครับแต่ มันก็มีปลาขึ้นเยอะนะจากเท่าที่ดูนะครับก็เดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวผมจะเอาอวนกั้นเลยด้วยกันนะครับมากัน2คนกับคิวเกี้ยวเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวอวนกั้นทางนี้แล้วก็ไปไล่ข้างหน้าลงมา แล้วก็กั้นอีกทีนะครับเล่นมันตรงนี้แหละ <laughs> โอเค ได้ไหม มันไล่ไหม ก็เตรียมอุปกรณ์ในการถ่ายทำอยู่นะครับคิวเกี้ยวก็ลงข้างล่างลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆลงกันไว้ตรงยกสูงนะ ไม้แล้วไปหาที่ไหนล่ะนี่ โดดน่าจะโดดนะ ปลาช่อนนะโดดนะ
ตัวตีนลึก
อ๋
ลูกงม
องมลืมไป มันเป็นอย่างนี้มันคงไม่โดดหรอก เดี๋ยวไปหาไม้ปักเสาก่อน ดูดิฟุกมา ฟุกหรือเปล่าดูแล้วดูทรงไงก็ไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ยมีอะไรในนี้วะ เฮ้ยยูคิว ไม่ทันอะไรยู <laughs> ทันครับทันครับท่านผู้ชมนี่ แต้มแรกที่ว่านบนสะพานทันเฉยเลย <laughs> อยู่
เฮ้ยมันปลาโดดข้ามว่ะ
น่ะบอกแล้ว
เฮ้ยมันข้ามจากทางนี้ไปเนี่ยปลาพยายามทวนน้ำเลย
นะ ปลาน้อยใช่ไหม <laughs> มีปลาเฉยเลยอ่ะได้แล้วหนึ่งแต้มครับ เย่เอาไปเก็บก่อน ตีไล่ครับ <laughs> เอาวนมาว่าจะกัน หรือกันไล่ไปเรื่อยๆครับแต่ว่าน้ำมันตื้นครับ แค่นักแข้งเอง ตีก็คงจะหมดแล้วแหละ น้ำตื้นมาก เอาเท่าที่มีเนาะ เพราะว่ามาแล้วนะครับ ต้องมีผลงานสักหน่อย ไล่ไปเรื่อยๆ เอาละการเดี๋ยวที่เหลือคือลากแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อทีละปลายอวนหนึ่งเลยนะ
นี่ก็วนกันมาอันนู้นทางนู้นวนกันมางมเรื่อยๆ
ก็ใส่แบบไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ
ตาม ชอบ
งมไปเรื่อยๆด้วย ผมต้องงมไป
ตามนี้
งมตีนไปนะครับเผื่อจะมีอะไรดีๆ
มันจะถึงแล้วเนี่ยสามอวนก็ถึงแล้ว
ใช่ <coughs> ผมไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บเจอตัวแรกแล้ว
ดี
ฮะ
ดี
เจอปลาตองเอาไหม
เอาไปเถอะไม่มีอะไรก็ไปเถอะตัวแมว
เฮ้ย เอาหลุดมือไปแล้ว
เนี่ยมันขึ้นอยู่เลยนะ
<laughs> ปลาที่เหมือนจะลูกปลาฉลาดเยอะ เนี่ย ตัวต่อไปปลาอะไร ตัวต่อไป ตะโกกน้อย เอาไหม
หาถังมาใส่แล้วมั้งปลาหน้า ปลาปล่อยปลาปล่อยน้อง
เอาไปนี่ก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันคุดเลนด้วยว่ะคิว ปลาแล้ว ปลามุดเลนด้วย อุ้ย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 
ระวังไอ้ตัวใหญ่มันจะมุดไปตีเนี่ย
ฮึบ นี่แหละไอ้ปลานี่แหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโห เนี่ย แต่จะเหมาะปลาฉลาดหรอมั้ง ตัวแค่นี้ก็ได้อยู่นะ
ได้ดิ ทำลูกชิ้นได้เลย
ทำไง ใส่ก็ไม่มี
เดี๋ยวเราต้องใส่ถุงนั้นแหละถุงมีดนั่นแหละ
เนาะหิ้วไปด้วยเหรอ พาไปเรื่อยๆ
ใช่ ปลาน่าจะเป็นปลาตัวใหญ่
มาไปเอาสบงมาใส่เลยดีกว่ารอบนี้ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ไม่กล้ากดแรงนะที่เกียจรื้ออวน
ไหนได้อะไรปลานิล
ไอ้ลากไอ้หมอไปไหนแล้วไม่รู้
ปลานิลปลานิลปลานิลโอ้ใช้ได้ว่ะยังไม่ไปไหนเลยนะ
ไอ้ลากไม่ ผ่าน
เพิ่งลงไป <laughs> ก็อยู่มาคุดเรื่อยๆก็ปลา เดี๋ยวอ่ะมาอะไรเนี่ยปลาฉลาด
นี่แย่หมดเนี่ย ซอยเฟ้ยไปไหนหมดเลย
มาคุดเรื่อยๆมาคุดมาคุด
เนี่ย เป็นตีนคนเนี่ยอยู่ จะคิ้วงบมงคลงมไหมนะคิ้วเอาบุ่มนี้ไปแล้ว ไอ้ลาดมันกูเป็นเข่ง
มีช่อนชนเหรอ
อย่างเป็นไอ้ลาดปิ้นออกไปตัวใหญ่
ไปปลดไปเรื่อยๆตักเลย นี่ปลาเกมปลาเกม ช่อนครับแต้มแรกนึกว่าจะไม่มีแต่แล้ว
สวยงาม10 ตัวสวย
<laughs> หากินน้ำตื้นๆเหรอ ตื้นมันจะมีของใหญ่ มีของใหญ่อยู่น้ำตื้นไอ้แน่ นี่ครับปลานิลครับ เพื่อนกล้องจนได้ หรือไม่ใช่จับปลานิลต้องจับปาก เฮ้ เฮ้ต้องจับอย่างนี้ ไม่ได้ตกปลานิลนานลืม ชุบโอเค ที่เดิมครับ มีไม้โจร คู่กันแน่เลย นี่ครับ <laughs> ที่เดิมที่เดิม เพิ่มมาหนึ่งแต้ม
วิ่งเมื่อกี้เลย
มีแน่นๆน่าจะได้อยู่ แก้มนะครับที่เดิมเลย คู่กันคู่กัน ปุ๊บเอาละได้ปลานิล ไม่ธรรมดา <laughs> ฮะปลานิลนึกว่าหม้อตะกับ
สักทีอย่างเงี้ยไปนี่
จะชนแล้วจะชนแล้ว <laughs> ชนกันแล้วไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยครับ มีแต่ปลา ฉลาด ไม่มีอะไรแทบเลยอ่ะ ไม่มีแปลกๆแทบเลยฮะ เฮ้ยมี ของใจเว้ย ของใจของใจไงวะ
ออกตีนเนี่ย นิน
เฮ้ย มีช่องแถม ปลานิลปลานิล โอ้ คุดได้ดู แถมแถมเฮ้
8 เซน 9 เซน
ของแถมของแถม อันนี้แดดเดียว แดดเดียวก็มา
ไม่เจออะไรเลย
เกิดมาช่อนเลย หมดแล้ว
หมดไปหมดแล้ว
หมดจริง อ่ะหมดแล้วครับผมผลงาน ค่าเวลาไหนๆก็มาแล้วนะครับได้อยู่ 2-3 กิโลนะครับ โดยรวม ปลาฉลาดถ้าส่วนใหญ่ เอาไปป่นแล้วก็ปลานิลครับที่ได้น้ำหนักก็คือปลานิลนะครับ 5-6 ตัว ปลาช่อนได้ตัวเดียวนะ นึกว่าจะมีปลาช่อนเยอะไม่มีเลยครับได้ตัวเดียว <laughs> โดนหลอกอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะครับลงข่ายไล่มาลงไม่ข่ายลงอวนตีอวนนะครับไล่มานะครับไล่ด้วยอวนเลยงมด้วยอวนนี่เลยนะครับสองผืนนะครับกั้นหน้ากั้นหลังนะครับ หันหน้าไล่มาตามน้ำมาแล้วก็งมมาเรื่อยๆนะครับก็ได้ประมาณ3 กิโลนะครับผมผลงานวันนี้โอเคได้